สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เรามีคลิปล่าสุดนะคะของลุงพลกับป้าแต๋นนะคะทุกคนจ๋า ซึ่งได้โพสต์ลงใน Facebook นะคะ ชื่อว่าชัยพลวิภานะคะ ได้กล่าวขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ซึ่งมีข้อความดังกล่าวว่า ขอบคุณ FC ทุกคนมากนะคะ ที่เป็นห่วงป้ากับลุงสบายใจดี ที่ได้ร่วมงานกับทางมาดี้พีซ เราได้รับการดูแลอย่างดี เราทำงานกันอย่างพี่น้องนะคะ ในการโฆษณาชุดนี้ ลุงพลได้รับค่าตัว 300,000 บาทนะคะ ส่วน 1 ล้านบาทนั่นคือสินน้ำใจที่มาดี้พลีทนะคะ ตั้งใจอยากให้ลุงกับป้านะคะ มีเงินไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกค่ะนะคะทุกคน ลุงพลบอกว่านะคะ มีสัญญากับบริษัทมาดี้พีทนะคะ เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะทุกคน ในระยะ 6 เดือนนี้นะคะ ลุงพลบอกว่าไม่ว่าบริษัทมาดี้พีทนะคะ จะต้องการให้ลุงพลไปเป็นพรีเซนเตอร์ที่ไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ลุงพลก็จะต้องไปนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นสัญญานะคะ เป็นสัญญาที่ลุงพลยอมรับนะคะ ไม่มีใครมาบังคับให้ลุงพลทำนะคะ ลุงพลบอกว่าเต็มใจทำนะคะ ส่วนเรื่องที่ลุงรับงานนี้นะคะ ลุงพลบอกว่าที่รับงานนี้เพราะเป็นงานที่เหมาะกับลุงนะคะ แล้วก็เป็นสัญญาที่ไม่ยาวนานมากนะคะ แค่ 6 เดือนเองนะคะ ส่วนรูปภาพนะคะที่เราเห็นตอนนี้นะคะทุกคนค่ะ ก็คือรูปภาพที่ลุงพลนะคะได้เซ็นลายเซ็นนะคะ บนรูปถ่ายนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ พร้อมให้หัวใจด้วยนะคะ เพื่อเป็นของสมนาคุณให้ลูกค้านะคะของทางบริษัทมาดี้พีทนะคะ เป็นจำนวน 300 รูปหรือ 200 รูปนะคะ ก็ไม่รู้นะคะ รูปภาพนี้นะคะคือรูปที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ รูปนี้คือรูปที่ลุงพลหล่อที่สุดเลยนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะทางบริษัทมาดี้พีทนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายมาดี้พีทนะคะ ทุกจังหวัดอยู่นะคะ ใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0947963956 หรือเพจมาดี้พีทนะคะ ทุกคนค่ะหนิงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ